อยากแบบเปย์เพื่อนนะครับเปย์เพื่อนเปย์น้องเปย์ทุกคนเลยไอ้เฟรมวันนี้พี่ซื้อของมาให้พวกเองอยากให้เพื่อนเลือกเลยว่าเพื่อนอยากได้อะไร อ่ะเนี่ยใครอยากได้อะไรบ้างเอ้ย เขาทำไมไม่สนใจเราเลยอ่ะเขาเลือกแต่สเตอร์กันอ่ะทุกคน เฮ้ยมึงได้ยินพี่ไหมเนี่ยเอาพี่จริงจัง
กึ่งเพิ่ม ต้องต้องกึ่งเพิ่ม
พี่จริงจัง เฮ้ยแล้วกูซื้ออะไรแต่งมาเพื่อน เนี่ย เร็วๆอันนี้อ่ะอันนี้ของมึงอ่ะกูแกะเลยอ่ะแกะแกะให้อันนี้แบบว่ามึงชอบโดดนอนใช่ไหม กูแบบเข้าใจเพื่อนอ่ะ อ้าว เหี้ย สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์เหมือนเดิมนะครับคนที่หล่อที่สุดในโลกนะครับผมก็หล่อมากมายนะครับถ้าไม่หล่อพี่เต๋าคงไม่เอานะฮะก็วันนี้นะทุกคนคือเราจะมาตั้งใจที่แบบว่าอยากแบบเปย์เพื่อนนะครับเปย์เพื่อนเปย์น้องเปย์ทุกคนเลยไอ้เฟรมวันนี้พี่ซื้อของมาให้พวกเองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าโม้เนี่ยดูดิไปซื้อไปซื้ออะไรแต่งมาให้เพื่อนๆอ่ะเนี่ยหมด เจ็ดพันสามร้อย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่กองอยู่ตรงเนี้ย นี่เห็นไหมเป็นไงคือเนี่ยอะไรมังกี้ทั้งหมดเลยของแต่งมังกี้ทั้งหมดเลยทุกคนมามาดูคือวันนี้ซื้อมาให้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยากให้เพื่อนเลือกเลยว่าเพื่อนอยากได้อะไร อ่ะเนี่ยใครอยากได้อะไรบ้างเฮ้ย เขาทำไมไม่สนใจเราเลยอ่ะเขาเลือกแต่สเตอร์กันอ่ะทุกคน เฮ้ยนี่ทุกคนกูซื้อของมาให้เกม
พี่ต้องกึ่งเพิ่มตัวหนึ่ง
พี่ซื้อของมาให้มังกี้พวกเองเนี่ย
เย้แจ๋วอ่ะ
คือตอนเนี้ยมันไม่คุยกับพี่เลยดูดิ มันไม่คุยกับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เอาอะไรจะใส่เลย
ไม่ต้องใส่ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ไอ้สองคนเนี้ยมันไม่คุยกับพี่มันไม่สนใจของของพี่เลยตอนเนี้ย
ทำไมไม่สนใจอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ชอบของฟรีอ่ะ
ดูดิมันไม่พูดกับพี่เลยเหมือนพี่ไม่มีตัวตนทั้งๆที่พี่ซื้อของมาให้มันตั้งเจ็ดพันกว่า เออ
ห้าพัน
หรือว่าของมันมีอะไรอ่ะเดี๋ยวผมต้องไม่สนใจด้วยป่ะเนี่ย
อ้าวอ้าว
มันมีอะไรเนี่ยอ้าว
ได้
เนี่ยซื้อมาให้เนี่ยเป็นของมังกี้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยข่าวจากขับเฮาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
แต่อันนั้นต้องกึ่ง
อันนี้เป็นอะไรรู้ไหมเนี่ยดูดิซื้อของมาให้อย่างดีเลยเนี่ยอันเป็นอุปกรณ์โหลด
อะไรอ่ะ
เอามีมันมีมันมี
โหลดอะไร
อันนี้คือที่โหลดบังโคลนบังโคลนหน้าเออแบบว่าโหลดตรงนี้ลงมาข้างล่าง
เกม
อะไร
ไปเอาอันเมื่อกี้มาดิ
มันใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเอาแล้วพวกเองจะเอาไหมเฮ้ยเนี่ยดูดิเนี่ยที่โหลดบังโคลนเฮ้ย วิบวับวิบวับเฮ้ย
ตัวนี้มันบางกว่า
เฮ้ย
มึงเห็นไหมว่ามันบางบางจัดเลย
ไอ้เฟรม
เปลี่ยนแล้วเพื่อนทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
แสดงว่าใช้นานแล้วนะอันนั้น
นี่ไง
ไม่ต้องเอา
ก็พอกันแหละ
เลือเร็วๆเลือทำเอาไหมเองเอาไหม
อ่ะ ทำอะไร
เอาไหม
มันมีอะไรเนี่ยพี่มีพี่คิดดอกเบี้ยปะเนี่ย
คือเนี่ยอันนี้มันเป็นที่เนี่ยเห็นไหมทุกคนแบบว่าเขาไม่สนใจเราอะครับแล้วทีเนี้ยแล้ว
พี่คิดดอกเบี้ยใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ได้คิดดอกเบี้ยเลยคือวันนี้ที่แบบแบบตั้งใจซื้อมาให้ทุกคนอะแต่ว่าไม่มีใครเอาอะเอาเองเอาไปอันนึงไป
ของฟรีไม่น่ามีในโลกสำหรับพี่ยักษ์
โอ้ยเชื่อพี่ดิ
รอบก่อนก็คิดดอกเบี้ยผม ร้อยละสามสิบหนัก
บางจัด
อ่ะ
เกิน
โอ้
อันนี้พี่ซื้อ
ไม่
เขาได้เหมือนกันดิ
มาพันพันแปดห้าสิบ
ไม่ต้องจ่าย
เห็นไหม
ไม่เองจ่ายพี่สองพันสี่พอ
เออเหี้ย
ว่าอะไรมันพอดี
เอาเอา
มันเล็ก
เฟรม เฮ้ยมึงได้ยินพี่ไหมเนี่ยเอาพี่จริงจัง
กึ่งเริ่ม ต้องต้องกึ่งเริ่ม
พี่จริงจัง เฮ้ยแล้วกูซื้ออะไรแต่งมาเพื่อน เนี่ย เร็วๆอันนี้เอาอันนี้ของมึงอ่ะกูแกะเลยอ่ะแกะแกะให้อันนี้แบบว่ามึงชอบโดดนอนใช่ไหม กูแบบเข้าใจเพื่อนอ่ะ ไอ้เหี้ย ทุกคน เอาอีกแล้วอ่ะเฟรมเกม แล้วพี่ซื้อมาแล้วใครจะใครจะเอาต่อพี่อ่ะ เนี่ยอันนี้พี่ก็ซื้อตะแกรงมาให้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยดูดิพี่ซื้อตะแกรงมาให้ด้วย น้อยใจว่ะเฮ้ยไม่มีคนเอา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดินชนอะไรวะเนี่ยฮะ
ใส่ก็พูดเหี้ยอะไรนะเราถาม
ไม่รู้ งงไปหมดแล้วเนี่ย
แทบแม่งอยู่ด้านในแล้ว
เฮ้ยเพื่อนกูซื้อตะแกรงมาให้มึงเนี่ย ตะแกรงหลังเนี่ยตะแกรงหลังสองอันเลยทุกคนก็แบบซื้อมาสองอันเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย
อยู่ในบ้านค่ะไปเอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไปเอา
ซื้อตะแกรงมาให้ใช้ไอ้เฟรม มันโดดนอนดีมาก
เฮ้ย ใครเอาตะแกรงมาวางไว้ป่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวว่ะอยู่ๆก็มีตะแกรงที่
เฮ้ยเหี้ยของ
อยู่ในบ้านไป
บ้านวะ
เออของกูแน่เลยเนี่ย
เอา
ได้เลย
เอ้าเอ้ยผมเจอตะแกรงอีกอันมาป่ะ
ชัดเลย
แปดร้อยห้าสิบกูคิดดอกอ่ะสองเป็นพันสองห้าสิบ
เฮ้ยทำไม
มันเข้าใน
เจ๋วเว้ย
มันเข้าข้างในปะ
ใช่
เฮ้ยทุกคนคือแบบว่าเราซื้อของมาให้มันแต่มันไม่ได้สนใจอะไรเลยเหรอ
เออ เอา
อยู่ในห้องเปิดอยู่ไปเอา
แล้วพวก โดดอะไรเนี่ย
มันไม่ได้สนใจมันไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะ
ดูดิ
เฟรม เฟรม
เฮ้ย เอา
เอาน็อตน็อตอันนี้
เฮ้ยน็อตลอยมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยน็อตลอยได้
เย้ย
เมื่อกี้อะไรลอยได้
ที่กูอยากจะร้องไห้อะคือทุกคนเนี่ยกูตั้งใจซื้อของมาให้พวกมึงแต่พวกมึงก็ต้องอันนี้บ้างบ้างดี
เออ
เฮ้ยกล่องเปิดเองป่ะ
เอองงว่ะ
เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเกม
เอ้าไม่กล่องเปิดเอง อ่าของฟรี
เฮ้ย
ของฟรี
ของฟรีแก้วเหรอ
เออ
อ่ะมึงเอาแบบไปดูด้วยแล้วกัน
เฮ้ย
มึงจะเห็นกูยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยี่ลมแรงวะเนี่ย
เฮ้ยลมแรง
โอ้พายุเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแบบไปด้วยเอามึงเอาแบบไปด้วยเอา
เฮ้ยกระดาษลอยได้
เฮ้ยกระดาษ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยี่กระดาษลอยได้
มาไงวะเนี่ย
อ๋อ
มา
ไอพี่
มาเงี้ย
ลมมันกระไอ้รางมันกระแทกเลย
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ย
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 หลังลอย เฮ้ย เอ้าพี่ยักษ์มันนั่งลงคุยครับพี่โอ้ตายแล้ว
กูนั่งอยู่เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอ้า
ตายแล้ว
เมื่อกี้ผมก็คุยแล้วพี่ยักษ์หายตัวไปไหนมา
เออ
กูนั่งอยู่เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วกูแกะของให้พวกมึงดูอยู่เนี่ยว่าวิธีการใส่มันใส่ยังไงกูซื้อของมาให้พวกมึงเห็นเปล่า
อ๋อซื้อของให้เหรอ
ใช่เหรอ
ตะแกรงก็ซื้อมาให้สองอันมึงเห็นไหม
เข้าไปกินใน
ให้ฟรีเปล่า
ให้ฟรี
บ้าน
เฮ้ย
คือแบบวันนี้วันนี้ใจดีอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวอ่ะ
ใจดีจริงวะเนี่ย
เออเนี่ยให้ฟรีหมดเลยเนี่ยเอาไปเลย
แล้วมันเท่าไหร่ดิ
เออ
ไอ้ถืออยู่นั่นแหละพี่คิดสี่ร้อย
โอ้ยน่าเหี้ย
เย้สี่ร้อยว่ะ
ดอก
โอ้
ดอกเธอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตายเธอดอกเธอ
อ่ะเอาไป
อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไร
นี่ก็เนี่ยที่โหลดเหมือนกันแต่เนี่ยแพงกว่าเนี่ยห้าพันกว่าบาท
ทำไมแพงกว่า
เฮ้ย
มันเป็นของยี่ห้อไงมึงไม่แหกตาดูแล้วเนี่ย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 อ่านว่าอะไรอ่านดิ
อะไรอ่ะ กิ
คิดอาโกะ
คีอาโกะ
ทำไมอาโกะอ่ะมันมันคิดทาโก้ไม่ใช่เหรอ
คีตาโคยมึงอ่านดีๆ
อ๋อคิดทาโคย
ที่ตาโคย
เยสสีดำแล้วเหรอสีดำนะ
เออ
ที่ตาโคย
เอาสีดำ
คือแบบมึงพวกมึงเนี่ยโอเคยังเนี่ยพวกมึงโอเคยัง
โอเคแล้วเรารักสุดเลยเนี่ยพี่แล้วพี่ไปหาตังค์เล่นเกมจากไหนนี่
เนี่ยว่า ก็จาก ยู เอฟ ห้าแปดแล้วพี่บวกมาจากเกมยิงซอมบี้เนี่ย
อ่ะ กูว่าแล้วเล่นแม่งแต่เกมเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เออ
โห
แล้วสจ สจจะเอาอะไรสจเลือกที่สจเอาจะโยนดิมันจะถลอกโอ้โห
อ๋ออ๋อ ลืมลืมลืม
ของฉันห้าพันไหมเหรอ
ลืม
เออ
เอางี้ งั้นเอาสีเนียมๆแล้วกันผมเอามีเนียมเอามีเนียม
ของสจไหน
เอามีเนียมกับตะกาย
เองเอาเองเอามีเนียมใช่ไหมแล้วสจจะเอาไหน มีเนียมเหมือนกัน
เฮ้ยเอาอย่างเดียวดิโลภอีกแก
เอา
เอากูให้มึงตะแกรงอ่ะมึงเอาอะไรเอาอะไรเอาเลือกเอา
โอ้
เอาตะแกรง
เฮีย
มึงเอาครีมล็อกไปอ่ะ
เหรอ เอาเออดี
ไปหนีบท่อ
เออ
เออ
เออเอาได้แหละเฮ้ย แล้วนี่อะไรเป็นกล่องใหญ่เลยเนี่ย
ก็กล่องตะแกรงนี่ไง
อ๋อ เออเนี่ยเอาตะแกรงนี่แหละไม่โดดนอน
เออเออ
เอาตัวโหลดด้วย
คือสรุปแล้วเองจะทำอะไรให้สจก็เอาไปใส่ให้มันเลยนะกัน
ไม่รู้พี่เข้าไปคุยกับเขาดิไปไปไปปวดไปได้ผมคิด
เออ ไป ยัดเยียดเลย
โง่แค่เช้าเลยเนี่ย
เนี่ยสจ มีสีนี่กับสีนี่เอาสีไหนซื้อมาให้แล้วเนี่ย
เอาสีไหนก็ได้แล้วแต่จัดให้เลย
เฮ้ยโอเคยัง
ได้
เฮ้ยทุกคนบอกพอบอกว่าของฟรีมันก็พูดด้วยแล้วครับทุกคนมามา มามาใส่เลยแล้วกันนะ โอเคนะเฟรมก็ตามนั้นแหละที่ซื้อมาให้ทุกคนอิ่มกันทั่วหน้าตะแกรงพวกเอง
ครับ ได้ เออผมรอใส่แล้วตอนนี้ไม่คิดตังค์นะ
พวก เออจะได้มีแบบของพี่อย่างเงี้ยเออ
เออจะไว้โดดนอน
แต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าพี่พี่ก็ขอคืนนิดหน่อยแล้วกันถ้าหมดโควิดก็เลี้ยงหลีพี่แล้วกันนะ
ได้
โอเคนะ
เออ
โอเค
หมดโควิดกันนะ
เออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe พี่ยานด้วยนะครับโอเคนะ
เฮ้ยเขาจะเลี้ยงหลีเรา
เฮ้ยมันตัดผมมาใหม่ว่ะโคตรหล่อเลยว่ะเหมือนโตโน่ครับทุกคนโตโน่พาคินนะครับผม
เฮ้ย
ไปทุกคนบ๊ายบาย